อันนี้โรงงานผลิตเจ๊หงปะครับ
ไม่ได้โรงงานผลิตเจียว
ติ๊กชีโร่
นะฮะเพราะฉะนั้นครับ
ลุงเอขา กลับบ้านมาทีไรหนูนึกถึงลุงเอเป็นคนแรกตลอดเลยค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
พอดีหน้ามึงเหมือนส้วมค่ะไอเหี้ย มุงหลอนคุไวไรไอเหี้ย
เอา
เห็นด้วย ไมเคิลแจ็คสันขากระเพลก
ไม่ใช่แจ็คสันครับอุ้ย
ครูสลา
ครูสลาบ้านมึงแต่งขนาดนี้น้องก่อนอื่นนะครับก่อนเราจะมาสนุกหรืออะไรกันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กับชายแดนแล้วกันนะครับเนาะนะครับว่าก็อย่างที่ทุกคนทราบนะมีการสูญเสียมีการอะไรแล้วนะครับลุงเอก็เป็นขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่แล้วก็มีประชาสัมพันธ์นะเห็นเขาแชร์ต่อมานะครับว่าใครที่เห็นรถงดการถ่ายคอนเทนต์เกี่ยวกับแบบรถทหารหรืออะไรที่ถ้าใครอยู่แถวนั้นนะครับงดการขายคอนเทนต์หรือถ่ายแบบไลฟ์สดหรืออะไร
ติดหล่อทุกวัน
นะครับกับพี่เขาเนาะก็จะได้ทำงานสะดวกนะครับก็จะได้วางแผนกันอย่างราบรื่นนะครับไม่ใช่เหมือนในฝั่งนู้นนะไอชิบหายติดคอนเทนต์จัดทำเหี้ยอะไรก็ถ่ายแม่งฝั่งนู้นแม่งทำเหี้ยอะไรก็ถ่ายกูจะรู้เลยนะครับเป็นกำลังใจให้ถล่มแม่งเลยไอ้สัตว์ไอพวกภาษาหมอยยิงไม่รู้เรื่องยิงมันพ่อยิงคนอื่นเข้าไปว่าจะไม่เดือดแล้วนะไอสัตว์ยิงคนไม่รู้เรื่องไอ้สดานไอพวกไม่มีมนุษยธรรมไอ้ควายหนึ่งครับ
เหมือน น้าเอครับด่าไอพีหน่อยครับผมหมั่นไส้มันหลายทีแล้ว
ครับ เฮ้ยพี่
พีระดลเหมยากร
<laughs> เกือบแล้วพี่นะให้พี่ก่อน
ลุงเอครับพรุ่งนี้ผมชกมวยขอกำลังใจหน่อยครับ
ครับ เฮ้ยเก่งจังเลยครับสู้ๆนะครับเป็นกำลัง
สู้กับพ่อมุงอะ ครูสลานอนน้อย
ไม่ใช่กู <laughs> แม
แม่แม่แม่ร้านอาหารไทยตรงศาลายาเยอะแยะแต่มึงเลือกที่จะกินซูชิโร่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอชังชาติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหัวคุย
่ ผิดอีกแล้วกู
เคยอมคู่อวยลิงไหมครับ
ไม่เคยครับ
ธัมมังเอาซาตังใส่ตู้ สังฆังเอาซาตังใส่ตู้ พุทธังเอาซาตังใส่ตู้ หลวงพ่อไม่อยู่งัดตู้เอาซาตัง กริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหล
หน้าลุงเหมือนสิ่งที่ผมต้องใช้ทุกวันก่อนออกจากบ้านเลยครับ
อะไรอ่ะ
พรมเช็ดเท้า แจ็คเกอร์หมดอายุ
มึงอะเจ๊กเกอร์มึงอ่านยังไงเจ๊กเกอร์ไว้อิชิลิฮะมึงนี่กูส่งไปเรียนภาษาไทยใหม่ดิมั้ง
ลุงเอมีขอบที่มือขวาด้วยหรอครับ
ขอบอะไรวะ
อ๋อขอบโดนวายคะคะคะควายโดนหลอก คิดถึงอีเนอร์จี้คิดถึงจีจีสปอร์ต ยายนุชดูดม้า
ไม่ใช่ยายนุชดูดม้าค่ะ น้องมึงนั่นแหละขอเป็นยายนุชดูดไม้เด็กเป็ดมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละลุงเอจะมาชี้แจงก่อนนะครับว่ากับน้องเชลดอนนะทุกคนเข้าใจผิดแล้วนะครับเราเฉลยกันแล้วเนาะเรามาเฉลยกันแล้วนะครับว่าสุดท้ายแล้วนั่นแหละอย่างที่บอกพี่เป็ดอะไรเขารู้ว่าคือทีมงานคนหนึ่งนะครับแต่ว่าเราสร้างสถานการณ์ส่วนสาวๆที่รอลุงเออยู่ก็อยากจะบอกว่านั่นแหละครับเป็นแค่คอนเทนต์นะครับมึงงื้อพ่อมึงเถอะงื้อเหี้ยอะไรกูเกลียดคำว่างื้อเนี่ยเขาลงคลิปมามึงไปพิมพ์งื้องื้อเต็มไปหมดเลยเหี้ยอะไรกูอยากให้ใครนะผัวใครนะใช้งื้ออย่างเงี้ยมึงตบปากมันทีเถอะ
ไม่เอาสงครามจะเอาแต่ เบียวครู ไม้ใกล้ถึงสี่เหลี่ยม คอสอคนฝรั่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทางชาติ เอจริงเอจริงเองน่าจะบริจาคชายแดนบ้างนะเงินลุงเอขาถ้าหนูหาบัตรทองเจอหนูจะได้เข้าไปเยี่ยมชมในโรงงานรูโบงสุดหันษาของลุงไหมคะ
คนเหี้ยอะไรอยากเข้าลุงบงสุดหันษาจริงน้องมึงอย่าที่ไปพิมพ์อันนี้เฉลยก่อนนะครับว่ากับน้องเชลดอนเนาะ
วันนี้เธอชวนเขามาเล่นเกมอีกเปล่า
ไม่มีเธอชวนเขานะครับเขาจะผิดนะครับ
ลุงอสุจิเผลอมุดเข้ารังไข่ครับ
อสุจิเผลอ
หน้าขาวคอดำ หน้าหยีจัดเลย
อสุจิเผลอ
ลุงเอคะทำไมลุงเป็นคนขี้งกแบบนี้อะคะ
พออย่างนี้มึงเชื่อ เอ้ยหล่อไม่แบ่งใครเหรอ
เพราะว่ามึงโง่ไม่แบ่งใครเลยอะคะ FC จากเขมรดูตลอดนะครับ สู้ๆนะครับ
ไม่ต้องดูกูกูแค้นอยู่
แม่แม่หอมแก้มกันวันเดียวไม่ขึ้นไลฟ์ไปเดทแลกลิ้นกินซูชิซะแล้ว ไอฟันตัดแสงสีขาว
น้องกูไม่ได้ไปแลกลิ้นกินซูชิกับไอ้นายควาย
หนึ่งคำถาม1 ล้านบาททีมสตรีเหล็กมีสตรีในสนามกี่คน
เฮ้ย 11 คน
ไม่มีสักคนเพราะเป็นนักวอลเลย์บอลชาย เจอคาแมนเจองูเจอมิงกุตีก่อน
มึงมาดิมึงมาตีกับกูน้อง
วิลลี่วองก้าคะปกติกินช็อกโกเล็กไหมคะทานได้หรอคะปกติหมาห้ามทานนะคะหมาในปากก็ห้าม
ขา ปกติ
ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งเท่าคนอื่นเลยครับลุงเอ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ผมเปิดอัตลักษณ์ไม่ได้
เปิดอัตลักษณ์พ่อมึงเถอะเด็กเป็ด
สร้างสถานการณ์จนพวกกัดหมอนแทบขาดและได้ยอดไปเป็นแสนเลยนะไอตัวเล็ก
ไม่ใช่กูไม่ได้สร้างสถานการณ์กูถามมึงหน่อยนะ
แต่ขี้ใครตรงคอมุงสี่เหลี่ยมคอดำกูจำมึงได้
เนี่ยกูไปพิมพ์เขาเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ยกูแค่ไปพิมพ์คลิปเขาเนี่ย
ขอกำลังใจหน่อยครับผมเป็นพ่อต้องเลี้ยงลูกๆอีกหลายคนเลยครับใช่ครับผมคือหนวดขาวอี
เงื้องวี เหี้ยอะไรเนี่ย เนี่ย กูพิมพ์แค่เนี้ย
ทำไมเอาปอดมาแปะตาเล่นครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงือ
เนี่ย
พี่ตูนมา
เฮ้ยพี่ตูนมา
และยังคิดถึงเธอ เออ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  ชีวิตที่มีเธอเหมือนมีความเออ ลุงเอครับคือว่า
ครับ คือว่า
ถงงือจี้บีดมาในราขายยีเซียบบาทโคดอาร์อยข่าววงในข่าววงใน
ครับ
เจอเป็ดเมื่อไหร่ถามเป็ดได้เลยนะว่าไปวิ่งกับใครมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวงใน
โทรไหมโท รไหม โทรเลยไหม
ลุงว่าที่ผู้ป่วยมะเร็งผิวหนังคะแต่งเป็นโปเกมอนลีน่าจังเหรอคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบริจาคกันเข้ามาค่ะ
โทรไหม ครับ เดี๋ยว มึงเรียกใครว่าที่ผู้ป่วยมะเร็งผิวหนังอีสัตว์ มึงนั่นแหละชื่อว่าที่ผู้ป่วยมะเร็งผิวหนังกู
น่ารักครับวันนี้คอสเป็นน้องเชลดอนหรอครับ10 อันดับเหตุผลที่ไลฟ์ที่แล้วบินนะครับ3เปิดดากท้ายไลฟ์2มีเลือด1มุงหล่นเขาเธอกะเชลดอนเลยลบหนีคดี ไอปีศาจแมงงอด
มึงอะปีศาจแมงงอด
ลุงเคยคิดที่จะให้งูเหลือมรัดควยเพื่อให้น้ำแตกไหมครับ
ให้พ่อมึงคิดเถอะเคยคิดไหมกูคนอยู่ดีๆคนปกติเคยคิดไหมงูเหลือมรัดไอ้น้ำแตก
ทำไม คำถามชิงร้อยชิงล้านดาราคนไหนทักแชทไปก็ตอบเร็วตลอดติ๊กตอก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 เฉลยแอปมักจะ
ดาราคนไหนวะ
on
อ่ะ
ลุงครับพอดีผักกำลังจะสร้างบ้านเสร็จขอกำลังใจหน่อยครับและขอสีทาบ้านที่ลิ้นไปทาด้วย
หน่อยครับ
ขอบ่นหน่อยไอพ่อค้าหมูทอดกูถามดีๆทำไมหมูวันนี้มันเหนียวแต่มึงตอบกูว่าหมูสักยัน5
ครับ เขา
แถวไอหัวคุย เสนอคอนเทนต์ครับ
ครับ
เอาฮามอยมาซอยเป็นปุนแล้วยืดกาดอแล้วม้วนเป็นโจแล้วก็ดูดเลยครับ
มึงว่างขนาดนั้นเหรอฮามอยไปซ้อนไปพุ้นนี่เฮีย
งือครับส่งการบ้านน้องไอเฟลครับน่ารักตรงปกไม่เร่งพิกัดลับเพชรเกษม
น้องส่งการบ้านพ่อมึงอย่าจังไรกันดิเฮ้ย
เฮ้ยพี่ปูมา
เฮ้ยพี่ปู
ดิฉันนางสาวยิ่งรักขอประกาศยุบสภา
น้องคนละปู <laughs> ต้องปูพี่ น้องคนละปูน้อง
ลุงเอครับไอหน้าชักโครกไม่ลาดนี่ก็หล่อดีเหมือนกันนะ
ครับ <laughs> ไปบอกพ่อมึงนะชื่อชักโครกไม่ลาด
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ลงทุนแรคคูนตัวเมีย วันนี้จะให้คนดูโดไป entertain ลุงเรื่องไรดีครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหมือนโซเฟียลามากครับเคยคิดเชิงนักดนตรีไหมครับเสียงมันดังเกินเลยบิดปุ่ม
นะครับ
volume ลงแต่มันไม่เบาลงเลยควักคุ้ยมาบิดแทน
ให้พ่อมึงแต่ควักควยมาบีบแทนไอ้เหี้ย
ลุงคำถามชิงเงินล้านประจำวันนะครับ
ครับ
ถูกครับ
ยังไม่ได้ถูก
เฮ้ยลืมถามปลาอะไรสมองเท่าลุงครับไปยองไปยองไปยอง
เอ้า ปลาอะไร <laughs>
ลุงสนใจมาแสดงซีรีส์ของผมไหมครับ
เฮ้ยซีรีส์อะไรอ่ะ
เรื่องกับด้อนแลกลายกับนายแลกลิน
กับดอนเล็กลายกับนายเล็กดินพ่อมึงเถอะ
Hello ลุง AIMBFC ลุง
ฮัลโหล
I very like ลุง AIM from
มาไหนอ่ะ
มาสิแม่มึง
มาสิแม่มึงเถอะไอเด็กเปรตกูนึกว่ามาเลเซียไอ้ควาย
ไอเฮยาเอ อ่าวเมืองขายของดี
ก็มี
ชาไองัวไปนั่งมุมห้องสำนึกผิดสปอนซะ ลุงเอครับ
ครับ
ลุงเอจะกลับไปทำคลิปสอนทำสารเสพติดจากวัตถุดิบภายในบ้านต่อจาก EP
ให้พ่อมึงเถอะ89
89 ไหมครับ
EP ควายแม่งสารเสพติดจากวัตถุดิบภายในบ้านให้พ่อมึงคิดนะคอนเทนต์จังไรอย่างนี้ไอเด็กเปรต
ลุงโชพุงหน่อยครับบอกมันคืนตังกูด้วย ดีใจมากวันก่อนเจอลุงเอที่เซเว่นค่ะ
เฮ้ย
ลุงเอหยิบถุงยาง 49 แล้วถามพนักงานว่ามีเล็กกว่านี้ไหม My Mate Nate ทำคลิปเดินนพิชิตเขาคิลิมันจาโร่แล้วลุงเอเคยคิดจะทำคลิปเดินขึ้นบันไดถึงชั้น 3 มาแข่งบ้างไหมครับ ไอเชี่ยแว่นมุงมานี่มา
มาดิมึงมาดิกูจะเบื่อแอกเลยสัตว์เรียกนักหนาเนี่ยครับ
สวัสดีค่ะลุงคิดว่าจีบีดเจลลี่ก็อร่อยนะแต่หนูว่าป๋าอร่อยกว่า
มันไม่มี ไอ
เฮ้ยหาแม่เมืองอะอีสัตว์ถ้ายังเปิดไม่ได้มาหาหนูที่ห้องนะคะเดี๋ยวให้ผัวทำให้ค่ะ
เอ้ย
เอกูรู้นะทำบักจอดำแล้วรับยอดรัวรัวโดเนทก็ไม่ต้องตอบค่าเวลาไปเรื่อยๆรอเล่นโอมิทีเดียว
ไม่ใช่ ไม่ ใช่คนเฮี้ยเลยค่าเวลา 3-4 ชั่วโมง
อ้วนมานี่มา
เฮ้ยอยากไปจังเลยอ่ะเฮ้ยขอบคุณ500ด้วยนะครับอยากไปอ่ะ
ยาม่วงผมหาย
กูก็ไม่รู้อยู่ไหนแต่อยากไปจังเลยอ่ะวันเรียกว่าน่ารักจังเลย
ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงลุงเอกับเชลดอนไม่ได้เป็นแฟนกันครับลุงเอแกมีคอลเลกชันเกเลบานอนอยู่เป็นโหลอยู่แล้วครับลุงครับ
นี่ไง ครับผม
ขอร้องเถอะครับ
ทำไมอ่ะ
ขออีมีนให้ผมเย็ดหน่อยเร็วๆครับมันนอนดูลุงอยู่ข้างผม
อีเมลมึงไอ้เหี้ยนี่พี่เทใจสัตว์อีเมลมึงให้มันหน่อยเถอะ
สวัสดีครับผมเป็นหมอดูแม่ลุงเอน้ำหนักประมาณเท่าไรครับ
แม่ลูกเองไม่รู้นะครับ
ช่างแม่มุงดิ
โอ้ย ดอก
ไม่ลงลิ้น
ดอกดอก ไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
ไม่ต้องถามหรอกว่าน่าเกลียดไหมถ้าจะสั่งก็สั่งมากินเลยเหี่ยเอ้ยแฝดนายมาด้วยอย่าลีลา
เอาน้องมันกลับหัวเหรอ
มุงจะให้กูพลิกจอคอมดูหรอวะ ผมชื่อวงอวยพรวันเกิดผมหน่อยครับเกิดเมื่อวานแต่ลุงไม่ไลฟ์ของโหดๆมีแต่คนอวยพรดีๆเยอะละ
เฮ้ย จริงเหรอ ไอ้เฮียขอให้มึงชิบหายไหมล่ะไอ้สัตว์ birth ดีๆ
ไลฟ์นี้ลุงเอไม่เอา donate นะครับจะเอาไปบริจาค
birthday ดีๆไม่เอามึงอยากให้ birthday ดีๆเยอะแล้วมึงอยากแบบชิบหาย
เอาไป 1,000
ขอให้มึงหำกุดแล้วกันนะ birthday วันนี้ขอให้มึงเอาสาวไม่ได้แล้วกันอีกชิบหายเขา birthday ก็มีแต่ดีๆขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมึงไม่ชอบ
ครูถามจริงนะมึงไม่คิดจะจ้างทีมงานเลยหรือไงกูจะได้ดูดีไหมวันนี้
ไม่น้องแล้วทีมงานกูไอ้นายอ่ะทำเฮียอะไรเป็นมั้งมึงว่าเอามึงเชื่อไหมว่าไอ้นายกูจ้างราคาพอๆกับพวกโปรแกรมเมอร์อะไรพวกนี้เลยนะที่เขาทำหลังบ้านได้แล้วกูไล่ออกไม่ได้ด้วยนะเพราะมันทิ้งทุกอย่างมาแล้วอ่ะ
เสียงปืนได้ ขอบคุณมาก มึงจะ stream ให้สไปเดอร์แมนดูเหรอ ดูนะครับทุกคนสตรีมเมอร์700,000 sub ถามคนดูน้องทำยังไงอ่ะน้องเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหลือจะเชื่อ
โอ๊ย
ชมคอสเพย์ใน1วิดูดีนะฟึบฟึบ
เอ้ย
หมุนคอสสุแวนตะวินระแยหัวเนียวโป้งตะวินขบเรอลุงเอครับลองกดที่ screen capture แล้วลองยกจอไปฟาดกระหม่อมพ่อมึงนะรักรักนะ
น้องฟาดกระหม่อมพ่อมึงเถอะเด็กเปรตบอกดีๆก็ไม่ได้เนี่ย
มึงถามกูกูต้องตอบมึงยังไงคอมก็คอมมึงเนาะกูต้องทำยังไงพระเจ้า
มันไม่ได้ยากหรอกจริงๆอ่ะกูทำฟอร์มอย่างนั้นแหละน้องเนี่ยมันไม่ได้ยากหรอกถ้าความจริงนะ
งงไปหมดละสังคมสตรีมเมอร์ถามว่าทำยังไงน้องทำยังไงน้องไม่ต้องเล่นละเกมอ่ะไปจ้างคนเพิ่ม
เราเตรียมตัวเราจะไปเที่ยวกันนะน้อง
ตุบตับโอยเอื้อกอุ้ยตุบโอยตับเอช่วย
สปอนถอนไปเลยกูไม่เอาแล้วแค่คนดู donate กูก็ไม่พอกินแล้ว
สุดยอดมากเลยค่ะ1วันมี24ชั่วโมงแต่มุงเซ่ออกมาเซตไลฟ์ตอนเปิดไลฟ์ไปเรียนมาใหม่ค่ะลุกอีเย
ค่ะ มึงอะลุย
่ จบไลฟ์แล้วโทรมาด้วยนะ ไม่เอาแล้วนอสปอนเซอร์อ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับพูดแบบเอาแบบคึกคะนองเฉยๆครับบางทีก็พูดแค่ความคึกคะนองแหละครับแบบคอนเทนต์
คุยผมคอแห้งมากเลยกินอะไรดีครับ
เฮ้ย
ไม่กิน
เรื่องของมึงนะไอ้สัตว์
ลุงเอครับด้วยความเป็นห่วงอย่าทาตาสีม่วงบ่อยนะครับเพราะถ้าทาบ่อยๆจักตาม่วงมันจะกลายเป็นตามิด
ครับ ทำไมอ่ะ
ผมถอนสปอนเซอร์จริงๆนะครับพูดแบบนี้ไม่ให้เกียรติแบรนด์เราเลย
มึงก็ไม่เคยจ่ายแล้วกูกินมึงอย่างเดียวอย่าให้กูพูดแกงเขียวหวานหลังๆเริ่มเค็มด้วยนะและใครไม่ได้กดไลค์ควรทำอะไรให้ลุงเอตอนนี้ใครไม่ได้กดไลค์ควรทำอะไรลุงเอควรจะทำอะไรให้
เลิกโดเรื่อง กดเข้าไปกูได้อะไร
ไม่แต่ละคนมันมีหน้าที่แตกต่างกันนะครับเหมือนลุงเอก็หน้าที่ให้ความสุขคนดู
มันจริงหรอวะเอ
จริงครับจริง ลุงเอมีความที่กูมีหน้าที่ให้ความสุขคนดู
ว่างๆลองโทรคุยถามเรื่องนี้กับพ่อมึงดูลุงเอครับ
ครับ
ผมเริ่มถอนต้นไม้ทิ้งแล้วนะครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะได้เริ่มต้นใหม่
กูจะรีโนเวทบ้านหรือจะให้รีโนเวทหน้าเมืองกริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหล
คำถามชิงเงินล้าน
เอ้ย
แม่อะไรเศร้า
แม่อะไรวะ
แม่ มุง ตาย
ไม่ได้มอง
มึงมอง
กูไม่ได้มองกูไม่ได้มองเออกูมอง
มึงมอง มึงมอบเถอะ กูบอกให้มอย
เออ
กดไลค์เลือกรัฐบาลชุดใหม่เอาไม่เอาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดหาคุกฟาตรารางให้ลุงกันดีกว่าทุกคน
เอา <laughs> ดูหาคุกฐานตารางพ่อมึงเถอะ
ผมเคยเดินผ่านผู้หญิงแล้วเผลอโชว์คู่เหวยครับอายมาก
เผลอมึงใช้คำว่าเผลอผู้หญิงเดินผ่าน
ลุงเอครับบอกไอแว่นเป็นนิมิตเลิกแทงสนุกได้แล้วอยู่กับเพื่อนบ้างอ่านความคิดลุงเอแปบ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเผลอจังเลย
ใส่แว่นออฟตัสจนตาเขเขาก็ไม่จ่ายให้เอเพิ่มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมว่าเอามูเอคิดกูรูลุงครับนี้ผมมาถึงจุดที่กดไลค์แล้วจะผ่านหรอครับเพอเจอร์มากเลยไอเอ
ครับ ใช่ครับ เพอเจอครับ
ลุงเอครับบอกรักเชลดอนหน่อยครับ
รักเชลดอนนะครับ
เอาไปเล่าให้ญาติโกโหติกาคุณมุงฟังนะครับ
ฮัลโหลตามิดเหรอคนดูให้บอกว่ารักเชลดอนนะครับงื้อมึงเป็นเฮียอะไรงื้อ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 
สงสัยครับ ว้าวมากค่ะสุดยอดไปเลยค่ะงอเพิ่งสอนการใช้จอดำดึงเวลาวันนี้เองสิทธิเอกเลยค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจอดำทำยอด
เฮ้ย ใช่ค่ะ
พื้นที่เดิมไม่มีหญ้าให้กินแล้วเหรอคะเลยต้องมาเดินสำรวจพื้นที่อื่น
มึงตบกับกูไม่อีสัตว์
ถ้าไม่รู้จะทำไรก็กลับมาหาเรานะเอเดินได้แถมขุดได้ด้วย
เดี๋ยวเตรียมตัวเจอกัน 4-4เตรียมตัวกำลังมาเป็ดต้องอยู่ลองเอเป็ดกายลองเอ
นาย
เตรียมตัวไม่เกินสิ้นเดือนนี้โปรเจกต์ Minecraft มาแล้วรอบนี้เราจะให้คนดูเข้ามาแจมกับเราได้ด้วยเตรียมตัวกันไว้ได้เลย
ลุงมองดูสิข้างหน้ามีบ้าน
ข้างหน้าไหนอะบ้านไหนอะ
บ้าน
บ้านไหนอะ
พ่อ มุงอ่ะ
เนี่ย มึงที่อยู่แบบนี้บ้านพ่อมึงเถอะน้อง
วันนี้ผมไปเที่ยวสยามแล้วผมรู้สึกเขินมากครับ
เอาทำไมอะเป็นอะไรอะ
ผมนั่งย่อซื้อของแล้วตูดเปิดครับ ถ้าผมเจอลุงผมขออนุญาตเอาส้นทีนเตะเข้าหัวจนกว่ามหาสมุทรทั้งห้าจะไม่มีน้ำสักหยดใดไหมครับ
เฮ้ย ให้กูตายเลยดีกว่าน้องเอาให้เตะตายดีกว่าพูดอย่างนี้
สิ่งผมเคยแตกบนสแตนในงานกีฬาสีแล้วผมมันล่นใส่แก้วน้ำคนข้างล่างสแตนครับ
มีแต่จังไรเกมมิ่งนะครับ
อาครับอาเคยคิดเชิงขับรถไหมครับแบบเจอทางโค้งแล้วจะหักพวงมาลัยแต่หักผิดไปหักจูดี้แทน
ขา หักตัวเองแทนเลยเฮ้ยหักเราจะพุ่งชนหักกูแม่งเลยเฮ้ยหักผิดหักกูเลยหักมัน
ซิงเกิลเฟสคือระบบไฟฟ้าส่งและจำหน่ายพลังงานไฟฟ้าประเภทหนึ่งที่มีรูปคลื่นไฟฟ้ากระแสสลับ
หักออกมา หัก
ลุงครับผมรับปริญญาพอรับเศษเขาบอกเชิญลงผมเลยโชว์กระโดดเตะหน้าพิธีกรนึกว่าเขาบอกเฉินหลง
ครับ มึงรับปริญญาอยู่
ลุงฟันสีโลโก้ Thunder Express ครับ
มึงรับปริญญาอยู่
กูหมดมุก entertain แล้ว
มึงรับปริญญาอยู่ เชิญลง
ไอคนทีบอกลุงเอมัวทำขี้ไว้ไรอยู่แล้วมุงละมัวทำขี้ไว้ไรอยู่มุงก็ไม่ช่วยเฮียไรเหมือนกันคู่วาย
ยา ยา อยู่ดีๆมึงโดดเตะหน้าเขาเลยอย่างนี้เลย
ลุงคะขอวิธีเอาขวยให้เพื่อนอมหน่อยค่ะ
เชิญลง รับปริญญาปุ๊บเชิญลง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 ว้าว ว้าว ประเทศไทยอะครับ
เดินหยุดเดินหยุดเหมือนควายเมาหญ้าเลยค่ะ
มึงอะควายเมาหญ้าอีดอกคนบ้านป้ามึงเถอะควายเมาหญ้าตอนเนี้ย
รอโปรเจกต์มาอยู่นะครับ
ไม่ครับอ๋อได้ครับ
ไม่ติด
ไปติดเลยวะ
มิดตาย
อ๋อ
พ่อมึงสิ
พ่อมึงสิเฮีย
ลุงเอครับลุงเอมีฝาแฝดไหมครับ
ครับ ไม่มีครับ
งั้นลุงเอคงเป็นคนที่น่าโง่ที่สุดในโลก พนักงานมากครับ สุดยอดมากเลยค่ะไม่ต่างเรียอะไรกับเกมหินเลยค่ะแค่เดินไปมาก็ได้ยอดฉ่ำๆอยู่หนึบค่ะ
อยู่หนึบคาง
เสนอคอนเทนต์ครับให้แอดนายเอาบาเรตยิงใส่แล้วให้ลุงเอกระโดดหลบว่าทันไหม
ครับ <laughs> ให้พ่อมึงทำนะ
ผมก็เปรียบเหมือนกับนกเอี้ยง
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ที่เกาะอยู่บนหลังลุง ลุงเอครับตอนนั้นผมขับรถอยู่แล้วเจอลุงผมกำลังใส่เกียร์กรณีนี้สามารถใส่หน้าลุงได้ไหม
<laughs> ครับ อ่ะ เฮ้ย กรณีนี้กูก็สามารถสวนมึงได้เหมือนกันนะครับ
ไม่ลุงเริ่มขาดขาดหายหายลองเช็ค1แปะครับอีกแปะอีกแปะอีกแปะอีกสุดท้ายโดดตบสุดแขน
ใช่หรอ ไหนอะเช็คได้ยังไม่ดีขึ้นไหม
เปิ้ลลุงรู้ไหมครับว่าความรักกับสมองลุงเหมือนกันยังไง
ครับ เฮ้ยเหมือนกันยังไงอะ
มันไม่มี ลุงเอครับไอแว่นยังไม่เลิกแทงสนุกดอกจันดอกจันผมเลยไปดูมันแทงแต่มันไม่ได้แทงสนุกมันแทงคนตั้งลูก
ครับ น้อง
ลุงเอขารับงานพรีเซนเตอร์เสื้อผ้าไหมคะ
เฮ้ยพรีเซนเตอร์เสื้อผ้าอะไรอะ
เสื้อผ้าหมาคะเหมาะกับลุงดี
อีสัตว์
กระผมถามจริงๆนะครับนี่มึงจะรวมทีมไปอัญเชิญพระไตรปิฎกหรอครับคุณหนูเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพระถังซัมจั๋งซิมูเลเตอร์
ครับ ไม่ใช่
เรื่องน่าอายของผมคือ
คือ
ผมเคกรูคลี่ตัวเองมาดมรู้ว่าเหม็นแต่ก็ยังดมและให้เพื่อนดม
กูว่าเป็น กูเอ้ยใครเคยเป็นมั่งอันนี้เป็นน่าจะเป็นเรื่องปกติมากกว่า
ลุงเดินตามกันเหมือนเป็นบิ๊กป้อมต้องมีคนคอยประคองกลัวมึงลื่นอ่ะ เมืองขายของชาอีกแล้วนะเอ ไปไหว้สปอนสำนึกผิดซะ กริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหล
ถ้าวันหนึ่งลุงเอไม่อยู่หรือเลิก stream ผมจะทำใจยังไง
เฮ้ย เฮ้ยจริง
ย่าหน้าบ้านผมคงยาว
คืออะไรวะ
ลุงเห็บหมาแต่กระโดดไปดูดเลือดแมวครับผมขอเตะลุงจนกว่าฟันน้ำนมหลานผมจะเกิดได้ไหมครับ
โอ้โห ชื่อกูลุงเห็บหมาแต่ดันไปกระโดดเลือดดูดเลือดแมวกูเป็นขนาดเป็นเห็บกูยังโง่อ่ะกระโดดผิดอ่ะ
วันนี้ ลุงชู่วูล่าสุดตอนไหนครับ
ก่อนขึ้นไลฟ์ไม่ใช่ครับไม่เคยทำครับเพราะว่าไม่ทำเรื่องจังไรแบบนั้นนะครับ
ลุงชื่ออะไรครับระหว่างลุงกระบือดื้อยาหรือลุงกระบืองื้ออยากมีเพศสัมพันธ์ครับ
มึงน้องมึงนั่นแหละชื่อกระบืออยากมีเพศสัมพันธ์พ่อมึงเถอะ
ทุกตัวเดินตามลุงควายเดินตามกันเป็นเรื่องปกติพวกมันมักจะเดินเป็นฝูงเพื่อความปลอดภัย
น้องควายไปเดินเป็นฝูงพ่อมึงเถอะ
ลุงเอครับถ้าวันนี้ไล่ถึง10,000ลุงซื้อพลุโอ่งมังกรมาอมเอาไม่เอา
ครับ ให้พ่อมึงทำเถอะน้องมึงจะหาเรื่องกูตายไปเรื่อยนะครับ
แม่ผมชื่อแพรอย่าล้อนะครับ
แพ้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 
แพทองธารชินวัตรนายกออกไปไอเอสั่งให้โด
น้องมึงสาโดเนตมาแล้วอะ
ลุงเอครับผมอยากเอาจูดี้ยัดใส่รูตุดลุงเอมากเลยครับ
น้องมึงขอตรงๆอย่างนี้เลยสัตว์คนเฮียอะไรขอหำยัดดากกูมึงดูอยู่ดีๆขอหำยัดดากมึงเป็นคนดูประเภทไหนมาไอสัตว์
O A หน้า U sorry เครื่องหมายยูโร O U I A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  E O A หน้า U
มาเอาไหม กูก็อยากรู้เหมือนกันเถอะว่าโดนยัดดากเป็นยังไง
ย้อนลุงเอครับวันนี้ผมไปวัดมาขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ครับ เฮ้ยทำไมอ่ะ
ผมเจอป้ายงานฝังลูกนุชมิตร
นุดมิดพ่อมึงเถอะกูยังไม่ตายควาย
ตั้งแต่พ่อเสียผมก็ดูลุงทุกวันเลยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
เสียสล็อต พ่ออะ ลุงเอขอกำลังใจหน่อยครับหมาผมเพิ่งกลับดาวหมาไป
เป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยเป็นกำลังใจให้นะครับ
ใช่แล้วครับหมาผมคือซุปเปอร์ด็อกพรุ่งนี้กลับ ลุงเอครับขอตรงๆเลยนะครับอยากเย็ดตูดลุงเอจังครับหงีเอียนหงีเอียน
ครับ ครับ มึงเป็นเหี้ยอะไรจะรอดจะด่ากูกันวะน้อง
อยากให้ลุงเอหายไวๆนะคะเป็นห่วงสุขภาพมากค่ะหมายถึงเกลื่อนที่หน้าอาค่ะ
เฮ้ย ขอบคุณมากค่ะ <laughs> หมายถึงน้องก็หมายถึงเกื้อนนะครับเนี่ย
ลุงไซเอากระดอตีตาลุงเอตาปูดเชียว
ไม่ใช่ครับไม่มีใครทำครับมึงอย่าจังไรครับน้อง
อีลูกชิ้นปลาอีแก่รสเลมอนโซดาอีแก่รสสปาซี่โรยผงปาปริก้าปัญญาอ่อน
มึงไอ้อีคิต้าอีเหี้ยอีหอยแห้งอี หอยตดอีสัตว์วะ
ลุงครับลุงครับขอตรงๆเลยนะครับขอผ่าดากหน่อย
ครับ ครับ ได้ครับ มึงเลิกวนกับด่ากูสักทีเถอะน้อง
ลุงเอเคยคิดจะทำคอนเทนต์ชวนช่องแชทไปรุมสวิงเส้นก๋วยจั๊บไหมครับ
ครับ ที่จังไรเนี่ยคนเหี้ยอะไรแม่งลุมสวิงเส้นก๋วยจั๊บ
เอกูไปเซเว่นกลับมามูงมาถึงทวีปแอนตาร์กติกาแล้วหรอกูจะรั่วเจอตือโป้ยไก่กับพระถังบ้างยังนี่
ช่างครับกูเดินมาไกลแล้วแป๊บเดียวน้อง
ลุงขา
ขา
ทำไมพระถังถึงเดินไปถึงชมพูทวีปได้
เพราะว่าเก่ง
เพราะพระถังไม่ยุ่งเรื่องคนอื่นค่ะ ลุงเอครับลองกดเลข4 ดูครับมันมีพลุอยู่
เธอก็พูดไปเรื่อยแล้ว สีไหนวะ
นั่นแหละครับเอาไปจุดใส่หัวพ่อเมืองเลย
จุดใส่หัวพ่อมึงเถอะไอเด็กเปรต
ขอ2แปะ นี่หนูถามจริงเหอะนะหน้าอย่างนี้เย็ดเป็นป้าคะ
ครับ มึงมาลองมาอีดอกอีเวนมึงลองกับกูไหมล่ะแม่งมึงได้ตาเหลือกแหละกูบอกมึงเถอะกูรุนติดฝาผนังแหละมึงรู้จักกูน้อยไปแล้วอีเวนมึงมาดิกูมึงด่ากูกูยังรับได้นะมึงถามว่ากูอย่างงี้มึงมาดิมึงเคยไหมเดี๋ยว เลย
ขอวิธีซอยสาวให้ตาเหลือกหน่อยครับ
นี่ฮะมึงดูนะซอยเสร็จนะมึงซอยเสร็จมึงก็ อย่างนี้
ลุงให้หนูขยมไหมคะ CL CL เลยค่ะแต่ต้องมีกระสอบทรายนะคะ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
คลุมหัวปิดหน้าลาบ ลุงเอครับมีวันไหนที่ลุงจะหยุดไหมครับ
ครับ มีครับเยอะแยะเลยครับ
หยุดโง่อะครับ ขึ้นเขาเก่งจริงๆครับแต่เมืองไม่มีวันได้ขึ้นค่อมเขาหรอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล็กอย่างกับไม้จิ้มฟัน
ทำไมอ่ะ มึงรู้ได้ไง มึงรู้ได้ไงไม่มีวันได้ขึ้นคอมอ่ะมึงรู้จักกูน้อยไปเลยไอ้เหี้ย
เอลองพูดสิว่าผมไม่เล็กนะครับ
ว่า ผมไม่เล็กนะครับ
ลุงหมายถึงอะไร
อะไรอ่ะ
อันนั้นมันเล็กอยู่ละ ทำไมลุงเอเป็นคนเห็นแก่ตัวจังครับโง่ไม่แบ่งใครเลย
กูอยากจะตบพวกมึงจริงๆนะบางครั้งบางทีอ่ะจริงๆนะกูอยากต่อยพวกมึงท้าแบบท้าต่อยกันแบบเอาตายอ่ะตายไม่เอาเรื่องอ่ะ
มาดีไอซัสอยากต่อยเหรอซัส
มึงมาสิ อ๋อไม่ใช่ครับไม่ได้คิดอะไรเลยครับแบบถามเล่นๆนะครับถ้าคุณนอนแบบจริงจังได้ไหมลุงเอขอนอนแบบจริงจังได้ไหมทุกคนลุงเอยังป่วยอยู่อะไรเงี้ยถ้าหลับแบบหลับเลยอะได้ไหมแบบนอนหลับเลยอะโป๊มาปูแบบนอนเลยอะ
สภาพ มาดิของครบมือพวกเรามทรสาลายาพร้อมนัดรวมตัวหน้าตีน้อยผมรู้ลุงอยู่ไหนเอาเปล่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหยอกหยอก
มึงมาปะล่ะ มึงมาดิ
จัดงานศพได้น่านอนมากเลยครับ
น้องจัดงานศพพ่อมึงเถอะเด็กเปรต